ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผ่านช่อง YouTube มวยไทยเซียนบ้านนอก วันนี้ก็พบผมเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าฝากเริ่มตัวช่วยมวยตู้นะครับมวยหูเซียนบ้านนอก ชี้ตัวเล่นเน้นบรรยากาศราคากลางอากาศฉับไวแม่นยำนะครับไม่เป็นสองรองใครครับเปิดใจฟังดูครับรายเดือนครับเดือนละพันสามครับถ่ายตรงผ่านกล่องเดือนละหนึ่งพันครับรายเสียงเดือนละสี่ร้อยรายวันพฤหัสศุกร์วันละสองร้อยนะครับเสาร์อาทิตย์วันละสามร้อย เปิดใจฟังดูเปิดใจฟังดูครับสู้ได้แน่นอนครับสู้ได้แน่นอนครับสนใจติดต่อเลยครับ ไอ ดี line G O G I V เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหรือโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ครับเปิดใจครับทดลองฟังดูครับรายวันก่อนครับทดลองฟังดูนะครับ เปิดใจดูนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับสนใจติดต่อมาเลยนะครับร้อนแรงสุดๆชั่วโมงนี้ครับ เปิดใจฟังดูนะครับ ครับเรามาวิเคราะห์วิจารณ์แล้วคู่หนึ่งครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดรอบแปดคนสุดท้ายระหว่างกอเต่าเพชรสมนึกเจอกับเพชรน้ำชัยสจโต้งปาจีนในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ เรามาดูทางด้านของกอเต่าเพชรสมนึกกันก่อนนะครับเป็นมวยจังหวะเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักแรงทุกลูกครับแข็งแกร่งแข็งแรงวงในล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงยัดไส้แทงเจ็บ ต่อยท้องต่อยหน้าล้วงท้องล้วงหน้าเตะขาต่อยหมัด ลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับ ฟอร์มหลังมาชนะคะแนนวุฒิกรปอเพชรศิริชนะคะแนนพยัคฆ์ศักดิ์สตูลและไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนเพชรสังวานสอสมานกาเมนสิบหกมกราคมหกสิบห้า ที่ช่องเจ็ดสี วันนี้เจอกับทางด้านของเพชรน้ำชัยสจโต้งปาจีนเป็นมวยทางเดียวนะต่อยหน้าเตะขาต่อยหมัดล้วงท้องฟันศอก เป็นมวยทางเดียวและทรงเดียวกันเลยนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงยัดไส้แทงเจ็บครับตัวนี้ ฟอร์มหลังมาแพ้ชนะคะแนนอำนาจเดชศิริยกโมดชนะคะแนนเพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือและไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนฉลามดำนายกเอท่าสาราสิบหกมกราคมหกสิบห้าที่เวทีช่องเจ็ดสีมวยรอบเช่นเดียวกันนะครับ คุณแอปเลดเปิดมาทางด้านของเพชรน้ำชัยถอยจะต้องเป็นต่อนะครับแต่ผมออกรอครับออกรอที่เกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับถูสีเบียดเบียดขึ้นมานะครับ ช่องเจ็ดเขาชอบนะเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับชอบที่เกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับจะชนะเพชรน้ำชัยต่อจอโต้งปาจีน โดยที่บรรยากาศหน้าเสือเบียดเบียดไปแล้วครับเกาะเต่าดีกว่านะครับ คู่ที่สองเป็นหน้าของรอบมวยรอบปูนเสือครั้งยี่สิบเอ็ดรอบแปดคนสุดท้ายเพชรสังวานสอสมานกาเมนเจอกับฉลามดำนายกเอตาสารา เรามาดูเพชรสังวานสอสมานกาเมนกันก่อนครับว่าสอกาแฟมวยไทยเป็นเป็นมวยจังหวะฝีมือเตะตั้งขวางคา แต่ลูกเก่งคือศอกนะครับศอกครับเข้ามามีศอกสลับ วงในล็อกรัดมัดตีครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับยัดไส้แทงเจ็บตัวนี้วงในมีศอกสวนศอกครับทีเด็ดครับฟอร์มหลังมาแพ้คะแนนฉลามดำยกเอทัสลามาชนะคะแนนเสือคิมโกลุงธนเกียรติและไฟล่าสุดมาชนะคะแนนกอเต่าเพชรสมนึกสิบหกมกราคมหกสิบห้าที่ช่องเจ็ดสี วันนี้เจอกับฉลามดำนายกเอท่าสาลาเป็นมวยจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธรวดเร็ว ไวอย่างกับลิงครับตัวนี้ผมให้เป็นตัวตริงรอบปูนเสือเลยนะครับไวอย่างกับลิงครับสายตาคล่องแคล่วว่องไว วงในดูว่ายังไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่าวงนอกครับฝีมือจัดจ้านเหลือเกินครับตอกซ้ายได้เนียนตา ฟอร์มหลังมาชนะคะแนนเสือคิมกอลุงธนเกียรติชนะคะแนนเพชรสังวานสอสมานกามินและไฟล่าสุดมาชนะคะแนนเพชรนำชัยต่อจอโต้งปาจีนสิบหกมกราคมหกสิบห้าช่องเจ็ดสีเช่นเดียวกันนะครับ คุณไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมชอบไปที่ฉลามดำนายกเอท่าสาราผมดูว่าจังหวะฝีมือดีกว่าประมาณหนึ่งกิ๊กครับ จังหวะฝีมือรวดเร็วกว่าประมาณหนึ่งกิ๊กนะครับ มีราคาหน้าตู้ครับพักยกครับเปิดมาราคาไหนก็ต้องเล่นไปก่อนนะครับได้แต่งตัวบางทุนนะครับ ชอบที่ฉลามดำนายกเอท่าสารานะครับจะชนะเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับ คู่ที่สามครับเป็นทางด้านของซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือเจอกับฉลามขาวสิทธินายกโกท่าทราย มาดูซ้ายมงคลกันก่อนครับเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะฝีมือ แข็งแกร่งแข็งแรงครับวงในมีศอกสวน ยัดไส้แทงเจ็บตัวนี้ครับ ฟอร์มสดขึ้นมาฟอร์มหลังมาชนะคะแนนวันมาวินผู้พันม่วงชนะคะแนนเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้วและไฟล่าสุดมาชนะน้องยสีฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ วันนี้เจอกับฉลามขาวนายกโกตาทรายเป็นมวยทางเดียวฝีมือครบเครื่องเตะตั้งขวางคาวงในแข็งแกร่งแข็งแรง ฟันศอกสลับได้ดีตัวนี้ครับ ฟอร์มก็สดขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับถูกคู่ถูกเวลาครับคู่นี้ครับเจอกันครับฟอร์มหลังของฉลามขาวนายกโกตาทรายชนะคะแนนวรพลเกียรติชัดอนันต์ชนะคะแนนพัน พันศักดิ์ววันทวีและไฟล่าสุดมาชนะคะแนนยอดสุริยาสชวลิต คู่นี้ผมชอบที่ซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือดูต้นต้นตีนหน้าดีกว่าครับจะไปก่อนนะครับ ชอบที่ซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือจะชนะฉลามขาวนายกโกตาทรายด้วยที่ว่า ซ้ายเตะได้แม่นเตะได้ดีครับ คู่เอกคู่สี่ครับถูกคู่ถูกเวลาเช่นเดียวกันนะครับ รอบนี้ครับช่องเจ็ดสีจัดมวยดีมากๆนะครับ เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์เจอกับโฟกัสแอสสันป่าตอง มาดูเจ้าเสือใหญ่กันก่อนครับเป็นมวยเตะขวาต่อยขวาแข็งแกร่งแข็งแรงหนักแรงทุกลูกบูดูดันครับ มีลูกทีเด็ดครับลูกโยนเข่าสลับ ชอบ ฟอร์มหลังก็มาแพ้คะแนนกับกาก้าแป๊ะมินบุรีชนะคะแนนดวงทรัพย์สอสละชีพและไฟล่าสุดมาชนะคะแนนราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้า สิบห้ามกราคมหกสิบห้า วันนี้มาเจอกับโฟกัสแอสสันป่าตองครับ เป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูก หมัดศอกออกได้คมครับ ฟอร์มสดเช่นเดียวกันนะครับฟอร์มหลังมาชนะคะแนนพันศักดิ์ววันทวีชนะน้องยศสามยอดเอกพอเจริญแพทย์และไฟล่าสุดมาชนะคะแนนมังกรทองสิทธินายกทวิตพงศ์สิบหกมกราคมหกสิบห้าที่ช่องเจ็ดสีนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเสือใหญ่สอเดชะพันธ์นะผมรู้ว่าอาวุธหนักแรงกว่าครับหลักเหลี่ยมสมองมวยอาวุธเยอะกว่าด้วยครับจะชนะโฟกัสแอสสันป่าตองนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับเข้าเล่นมวยครับเข้าตัวถูกก็แต่งตัวบางทุนกินสองข้างนะครับอย่าฝังนะครับมีราคาให้เราแต่งตัวแต่งตัวไปนะครับ ไม่มีตัวช่วยครับก็ฝากด้วยครับตัวช่วยมวยตู้ครับมวยหูเซียนบ้านนอกนะครับชี้ตัวเล่นเน้นบรรยากาศราคากลางอากาศฉับไวแม่นยำนะครับเปิดใจฟังดูครับ บอกหมดครับหน้าเสือบรรยากาศตัวเงินครับ ดูบรรยากาศดูสิ่งแวดล้อมให้สมาชิกดูราคาพักยกให้สิ่งแวดล้อมครับในการเล่นมวยสำคัญมากๆครับ สิ่งแวดล้อมหน้าเสือนะครับสำคัญมากๆในการเล่นมวยครับผมดูว่าสำคัญกว่าอาวุธมวยนะครับทุกวันนี้นะครับ เปิดใจฟังดูครับ ลองดูครับว่าของดีราคาถูกมีอยู่จริงนะครับสนใจติดต่อเลยครับ ไอ ดี line G O G V เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด หรือโทรครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์นะครับ เปิดใจดูครับทดลองฟังเป็นรายวันดูก่อนครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆทรรศนะมวยไทยมาให้สมาชิกได้ข้อมูลตรงนี้ไปต่อสู้หน้าตู้นะครับขอต้อนรับโชคดีมีชัยนะครับเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ